ตอนนี้ทางผมก็รับทำกิจกรรมภายในเกมมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหามีดทองหาวีม่วงนะครับสำหรับคนที่เข้าเซิร์ฟเต็มไม่ได้นะครับหรือว่าจะเป็นปั๊มยศปั๊มเวลนะครับหรือว่ากิจกรรม 70,000 คิวนะครับใครที่สนใจอยากหาของเพิ่มนะครับก็สามารถติดต่อมาที่แฟนเพจผมได้เลยนะครับ โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับคลิปนี้ผมก็มาอยู่กันในเกม XSHOT นะครับวันนี้เรามาเล่น Bomb Match กันบ้างนะครับผมก็เปลี่ยนกันบรรยากาศกันนะทุกคนหลังจากที่เราแบบว่าเล่นแต่มัมมี่อะไรพวกนี้นะครับไปลุยครับผมจะลองเล่นให้ดูนะครับว่ามันจะพอเล่นได้ไหมนะสำหรับ Bomb Match นะครับ โอเคโอ้เปิดคลิปมาคือฝั่งนู้นคือแบบว่าหมดแล้วอะ <laughs> มาครับผมฝั่งเราโหดมากครับตอนนี้ล่อไป8 win แล้วนะฝั่งนู้นได้แค่2เองนะครับ ลุยเลย เล่นแบบว่าของครบนะครับห้องนี้มันโน เลือด105ป่ะแต่ผมใส่มา107มันจะโดนดาบป่ะไม่เป็นไรเนาะนิดเดียวเองนะครับขอนิดนึงนะบอมบีไม่มีคนดูเลยเหรอในไซส์มีแน่เลยวะ แต่ครับผมสวยครับ ไปครับ มาดิ ตายครับ เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ ตาย เฮ้ยตายเถอะ เฮ้ยตายสวย มาดิเฮ้ยแล้วเพื่อนเราตายไหนวะ ผมขอฮิวแป๊บนึงนะ โอเคครับ เล่นฮิวแป๊บนึง แต่ผมอาจจะเปิดไมค์คอเกมนะครับ โอ้โห โดนเซตเดียวหายเลยครับที่วางตัวหนึ่งครับ เห็นครับเห็นแล้วครับจังหวะนี้ครับ โอเคมาเฮ้ยอุ้ยเอาโดนพวกโดนยิงโอ้สวยครับไปครับผมก็อาจจะช้านิดนึงนะต้องเปิดไมค์สื่อสารนะครับจริงๆแต่ว่าผมแบบ ตอนนี้ยังไม่เปิดนะ แต่เปิดเสียงแล้วนะถ้าคนได้ยินเสียงคนอื่นพูดก็น่าจะปกตินะครับน่าจะได้ยินละ โอเค ผมเล่นประมาณนี้แล้วกัน มาเนี่ยทุกคนมานะบอมเบียมีนะ
โอ้ยเอาเรื่องระเบิด
รถมีตัว
มีป่าวะ เหมือนจะไม่มีนะฝั่งนี้
กล่องขวาหน้าเนินก็มีนะระวัง
โอ้ยตายตายตายเดี๋ยวโฟคิวกัน
โอ้ยเจ็บแล้วพี่เจ็บแล้วเขาเจ็บแล้วเขาเจ็บแล้ว
ตายครับ
โอ้ย
มาเลยครับ
รถสองรถสองยาว
โดนไปหลายเม็ดอยู่
รถสอง
ยิงแรงมากครับผมจะตายนะเต้นก่อนนิดนึง โอเค ลอง2ตัวนะครับลอง2ตัว โอ้โหตายครับ
เล่นยาวดีกว่าพี่เล่นยาวดีกว่าพี่ทะลุยาวดีกว่า
เอ้ยเอ้ยเพื่อนโนทะลุไม่เหรอ
ลงทะลุเหรอ
ทะลุยาวดีกว่าไหม โดนทะลุเหรอโดนทะลุด้วยพี่
โอเคครับจังหวะนี้เพื่อนเราได้เป็นหนึ่งแล้วครับชาร์จแล้วครับยังไงดี
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหแตกครับผม พิมพ์แจ้งเขาก่อนฟรี โอเค <laughs>
ฟรี
มันก็จะแบบว่านัวนิดนึงนะทุกคน
อ๋อ เห็นว่าเขาวิ่งเหรอไม่
โอ้โห ไอ้ระเบิดกับดักวัวนี่มันแรงจริงนะครับ PVP มันยังแรงอยู่เหรอวะพี่คิดว่ามันจะมันแรงแค่โหมด PVE นะครับ โอเค ไป ลุยครับทุกคน ตอนนี้ผมจะเดินเข้าโกนะ มีวะ ระเบิดชิงมา เจ็บนะครับเรา เอ้า เราไม่ได้ยิงนะเพื่อนเรายิง โอ้ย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 โดนพิษเหรอ สวย เพื่อนฮิวให้ครับ หลังนี้มีปะวะ เปิดไฟเช็คก่อนนะครับฮอป มีปะมีปะมีปะ
โอ้โห
ไม่มีนะ โอเค แต่ครับ ระเบียงมีเฮ้ยระเบียงเจ็บ ไม่ตาย ผมยิงไปเท่าไหร่วะ ระเบียงอะแต่ยิงไปเยอะอยู่นะ สวย
นี่
แตกหมดครับ ผมยิงระเบียงไปเท่าไหร่แต่ผมยิงไปเยอะอยู่นะเมื่อกี้ damage ขึ้นรัวๆเลยอะแต่มันไม่ตายครับ โอเค อะไรผมก็เป็นมือใหม่อะบอมแมทนะ ไม่ได้เล่นบ่อยนะครับสำหรับด่านนี้ โอเคครับ จะสับเป็นโหมดฮิวก่อนนะครับพกตัวนี้
โอมาพี่
โกเหรอโกดันแล้วครับทุกคน กลับไปเติมโกเลยอะ ไปเลย
โอ้ย
ลองมีป่ะบีเอลอง แตกครับผม
โกมีนะพี่
ไปครับ ฮิวแป๊บฮิวแป๊บ โอเคครับ reload กระสุนได้พร้อมนะครับ โอ้ย โอ้โหตอนไหนเหรอ คิดว่าปืนกลผมก็เลยวิ่งไปวัดเลยครับนี่ผายแตกเลยกู โอเค โอ้โห แล้วแบบเพื่อนเราแบบ แม่งเอามีดบักวิ่งไปเล่น
กลางอยู่ รถ
มันไม่โนใช่ไหม LBK LBK ไม่โนด้วย นี่วิ่งวิ่งกันเพลินแน่นอน
รถสองตัวนะ
โอเคครับผม ไอ้มีดบักวิ่งนี่มันก็โกงนะครับ ถ้าเล่นแบบเล่นจริงๆอะคือมันโกงมากนะครับแบบ
ป่าระเบิดผิด
อยู่ A เงี้ยแบบแป๊บเดียวเห็นโผล่ B แล้วอะไรประมาณนั้นนะแม่งวิ่งไวนะครับ
พี่เนินเนินเนิน
สวย
โอ้ยโดนสไน
เฮ้ยยิงโดนปะยังไงยังไงยังไง
เจ็บแล้ว
รถ
เดินเลยเดินเลยถ่ายเลย สวยแค่นั้นแหละ
สวยครับ
สวยครับ <laughs> เฮ้ยผมถือ spike ว่ะ ถือบอม ถ้าติดเรียก spike นี่ไม่ต้องแปลกใจนะ ผมติดเล่นเกม Valorant นะครับก็เลยเล่น spike เฮ้ยตายเลยอ่ะ โอ้ยผมก็จะตายเหมือนกัน ขอแป๊บนึง ฮิวแป๊บฮิวแป๊บ โอเค ฮิวสักครู่ฮิวสักครู่ มาพร้อมลุยเหมือนเดิม ไปครับ เอ้า
เอมีตัว
เหยียบขี้ตายนะครับผมวางบอมมาแป๊บนึง โอเค สวย วางแล้วครับ
เฮ้ย
อุ้ยไอ้ปืนเขาแรงจังวะคนเนี้ย MP5 คู่นะ เรามี AK คู่ลองเอา AK มาเล่นไหม คือมันแรงมากนะครับ MP5 เขาแรงจัดอะ โอเคเรา AK คู่บ้างแล้วกัน เผื่อมันแรงกับเขาบ้างนะครับ
รถเยอะ รถเยอะมาก
หน้าไม้นะครับน่ะ โอ้โหตายอุ้ย ไอ้เชี่ยแรงแรงจริงอะแรงจริงจังเลยนะครับ ขี้ปืนแรงจัดอะ ปืนมันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ MP5 อะผมไม่เคยเล่นไง แล้วผมมีนะ แรงแรงมากครับเดี๋ยวลองเล่นดูสักตาหนึ่งนะ มันแรงแรงเกินแรงแบบไอ้เหี้ยแรงมาก
ยังอยู่รถอยู่เลย
หรือผมร้องมันวะไอ้เหี้ยแต่มันแรงจริงนะ ยิงแป๊บเดียวผมหายเลยระยะไกลด้วยนะครับ
พี่ระวังกล้องนะ
เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ขออีกสักรอบหนึ่ง
มีตัว
รถพี่รถ
ครับ
โอ้ย
โอเคครับจังหวะนี้เพื่อนเราดันชาร์จแล้วครับผม สวย โอ้โหเก็บหมด
โอ้
ไม่ได้เล่นต่อวะ <laughs> โอเคครับคลิปนี้เรามาแบบสั้นๆเนาะนะครับประมาณนี้นะครับใครชอบก็เดี๋ยวฝากไลค์แชร์ซับด้วยผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ